ส่งงานนะครับ ตัวนี้ Mitsubishi ไททันนะครับ ตัวนี้เป็นไททัน 2019 นะครับ ถึง 22 นะครับ 22 ต้นปีนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบคุณเด็ดพี่นะครับ จาก เล็กไซส์นะครับนวนครนะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ เล็กไซส์นวนครปทุมธานีนะครับ ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคสำหรับความหล่อนะครับ ก็ ไปทำมาหลายที่นะครับ ที่ไหนไม่ถูกใจนะครับ จบที่นี่นะครับ CK การช่างนะครับ มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ ย้ำนะครับ มีของแท้เคลือบเคฟล่านะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ เลือกสีโลโก้นะครับ ออกแบบดีไซน์มาได้เลยนะครับ ต้องการ เคฟล่านะครับ ตัดตรงไหนนะครับ เคฟล่าด้านบนด้านล่างนะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ เพิ่มเติมเสริมมิตินะครับ อย่างที่บอกนะครับ แต่ละคนแบบดีไซน์นะครับ ความหล่อก็ไม่เหมือนกันนะครับ CK การช่างนะครับ ย้ำนะครับ มีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับ มิตซูบิชินี่ทุกรุ่นนะครับ มีของพร้อมติดตั้งแบบหล่อๆเลยนะครับ ทั้งภายในภายนอกนะครับ นี่นะครับ จุดนี้นะครับ สามารถใส่กันได้ทั้งหมดนะครับ ต้องการแบบไหนนะครับ สเต็ปไหนนะครับ ตัวนี้เป็นฐาน ตัวสี liner นะครับ เห็นไหมครับ โลโก้ตัวนี้นะครับ ย้ำนะครับ หลายๆคนคิดว่า จะใส่ตาโลโก้ได้เหมือน ปาเจโร่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ถอดไม่ได้นะครับ รูปแบบนะครับ รูปทรงนะครับ คนละแบบเลยนะครับ โลโก้ตัวนี้นะครับ ของเดิมเป็นโครเมียมนะครับ ถอดโลโก้ ทำสีได้ทุกสีนะครับ ทั้งสีทั้งเคฟล่าครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ทุกรูปแบบนะครับ จัดการให้ได้หมดนะครับหนึ่งเดียวนะครับ เห็นไหมครับ แต่ละแบบแต่ละดีไซน์นะครับ ความหล่อก็จะแตกต่างออกไปนะครับดำๆโหดๆดุๆนะครับ หรือโดดเด่นนะครับ ด้วย ตัดสีแดงนะครับ ย้ำนะครับ สีแดงนี่สดตลอดชาตินะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ จะหมองถลอกลอกเหมือนเดิมนะครับ นี่ไม่ต้องห่วงว่าจะซีดนะครับ CK การช่างนะครับ ถ้าซีดนี่ รับประกันตลอดใช้งานอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ ท้ายคลิปจะขึ้นนามบัตรเบอร์โทรไว้ให้นะครับ สนใจก็ทัก QR code นะครับ หรือไม่ member นะครับ ทักมาทางเพจก็ได้นะครับ CK การช่างอยุธยาได้เลยนะครับ เข้ามาที่ร้านนะครับ มาเทียบนะครับ ใส่กระจังนะครับ เปรียบเทียบโลโก้ดูนะครับ อย่างที่บอกนะครับ สีแดงตัดต้นไหนนะครับ เคฟล่าตัดต้นไหนนะครับ ดำดุดำเงานะครับ ดำ Metallic มีหมดนะครับ ต้องการสเต็ปไหน CK การช่างอยุธยานะครับ มีของพร้อมติดตั้งให้ลูกค้านะครับ หล่อไม่ต้องรอนานนะครับ ถอดประกอบติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ กลับไปรอๆนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ขอบคุณเด็ดพี่นะครับที่ไว้วางใจ CK การช่างอยุธยานะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับ สวัสดีครับ